สวัสดีครับ ไปตกปลามาครับวันนี้ กำลังทำ กำลังผัดปลา ไปตกสองชั่วโมงกว่าๆพอได้กินครับ อยู่คนเดียว เดี๋ยวก็จะ ชุบ ชุบแป้งทอดชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดครับ ตัวเล็กๆกรอบๆกินได้ทั้งก้าง ไม่ใช่เลือกเอาตัวเล็กนะครับคือมันตกตัวใหญ่ไม่ได้ <laughs> คือมันไม่มีตัวใหญ่ครับ ก็เลยได้แต่ตัวเล็กๆมาจริงๆอยากได้ตัวใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้ ได้แต่ตัวเล็กๆมาก็เลย นี่ครับตัวเล็กก็โอเค ได้พอได้กิน อยู่คนเดียว อยู่ โควิดครับ ยุคโควิด ยุคตกงานไม่มีตังค์ซื้อ ก็นี่ครับลงทะเล ตกปลา ใครที่มีเรือก็ ดีหน่อยได้ออกไป ไกลๆได้ปลาตัวใหญ่ แต่ผมไม่มีเรือ ก็เลย ตกครับ เบ็ดธรรมดาครับเบ็ดไม้ไผ่ ตัวเล็กชิงดิวชิงดิว หางานทำไม่ได้เลยครับ โอ้ ยุคโควิดสิบเก้า ตกงานครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะฟื้นตัว โรงแรมก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับมาเปิด กว่าจะกลับเข้ามา ปีหน้าไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อายุก็เยอะแล้วครับ ถ้าเขาเปิด โรงแรมก็ไม่รู้จะ เขาจะพิจารณาหรือเปล่า แย่ๆสถานการณ์ปีนี้เป็นอะไรที่แบบ ย่ำแย่ครับทุกที่ เข้าใจ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปครับ นี่ครับ ประกันสังคมก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เงินกองทุนก็ขอมาใช้ก่อนก็ไม่ได้ เราก็ จ่ายไปครบสิบห้าปีตั้งนานแล้ว อย่าว่าแต่กองทุนเลย พนักงานที่ทำงานด้วยกันบางคนก็ยังไม่ได้เลยครับ ไอตอนหักของเราไปโอ้โหหักได้ทุกเดือนครับตรงด้วยนะเก่ง แต่พอเราเดือดร้อนนั่นโอ้โห แต่ละคนออกมาพูด พวกมันอยู่สบายครับอ๋อโทษทีครับพูดหยาบ พวกเขาอยู่สบายนะแต่พนักงาน คนทำงานอย่างเรานี่ครับตกงาน จะตายก็ไม่เห็น จะอยู่กันยังไงเขาไม่ใช่เดือดร้อนเขาไม่ได้สนใจ บ่นก็ได้แต่บ่นนะครับประกันสังคม ก็ได้แต่บ่นนะ ทำอะไรไม่ได้ ได้บ่นได้ระบายบ้างก็ดี ถ้าไม่ระบาย อกจะแตกตายครับ ฝากถึงผู้บริหารหน่อยครับผู้บริหารประกันสังคมครับจะทำอะไรก็ รีบๆทำหน่อย ไม่ไหวครับ ตกงานมาหลายเดือนนะ เห็นใจคนตกงานกันหน่อยครับ โอเคเดี๋ยว จะพาไปชมวิธีการทอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดู
ครับ ทำ ทอดปลา นี่ครับ ปลาที่ได้ ก็จะมาทอดครับกำลังทอด กำลังทอดครับ ทอดกรอบๆมันจะได้อร่อย เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ ใครว่าง เชิญครับ เพื่อนๆคนไหนที่ว่างนะครับ เชิญนะครับ ปลาทอด จะทอดให้กรอบ ได้ไม่เยอะครับไม่เยอะ แต่ก็พอได้กิน ผมว่าได้ คนเดียวน่าจะ สามมื้อได้ กินไม่เยอะ ลดต้นทุนไปได้ครับ ลดต้นทุนไปได้อีกสองวัน ในขณะที่ทอดปลาตั้งไว้ เดี๋ยว ผมต้อง จะขออนุญาตไปอาบน้ำซะหน่อย ต้องอาบน้ำครับ อาบน้ำรอดีกว่า คงอีกนานผมว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที ตอนที่ทอดเสร็จนะครับ มันจะหอม มันจะน่ารับประทานมากน้อยแค่ไหน เรามาดูกันนะ ติดตามครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝากติดตามหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า มาดูตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ ทอดให้กรอบ เราจะมากินข้าวด้วยกันครับ หลังจากทอด เสร็จสิ้นเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่าดูไอ้ที่ดำๆนะ มันไหม้ <laughs> เผลอไป เผลอแป๊บเดียวครับ ไหม้ครับ
พอดีเดินออกไปข้างนอกแป๊บเดียว อ่าดำเลยครับสามตัว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปกินครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ